หมอลำลำทันแล้วอยู่ครับ พี่น้อง ปลุกจั่งใดปลุกข้อยมาครับ พ่อไปไสนี่ครับ
ฮะ
ไปไสนี่ครับ
รถนี่ล่ะ ห่วง
ไปไหนครับ
อันไปตลาดสดตลาดเช้า
โอ้
เมื่อในนามมาท่านในรามอันอาบอยู่ท่านในรางไหน สิไปตลาดสด
มาซื้อของครับ
รถลูก
รถหลายหลาย
รถเขาไปแล้วกัน
ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
ฮะ มา
ตอนนี้เราอยู่
นางรอง
นางรองครับ ตลาดอำเภอนางรองครับพี่น้อง ตลาดเช้า เช้าอีหลีครับฟ้า ทั้งกะตี 3ช่วยด้วย
แม่นตี 3เด้อ
แต่แม่นเนาะ แต่แม่นลากอยู่
พอนอนชั่วโมงเดียว
โอ้ แต่ว่าแอดมินอานี่
ครับ
นอน <laughs> ตั้งแต่ 4ทุ่ม
แต่ไม่อ่านได้นอนมา
นอนตั้งแต่4 ทุ่ม
<coughs> อย่ามาบอก
นอนตั้งแต่ตอนไหน
นอนแต่6 โมงแลง จนตี 3 นี่คือ
ตี 3
เห็นไหม
สื่อนอนครับ นอนคักนอนแน่
เพียงพอนี้ล่ะ
คนเราการนอนนายเห็นไหมล่ะ หนูบอกแล้วว่า ตอนที่เรามีโอกาสได้นอนอ่ะ เราต้องรีบนอนไว้ เดี๋ยว
หนูต้องแบ่งพ่อนะ
เพราะว่าเดี๋ยวเวลาโตไปเหมือนพ่อเนี่ย หนูจะไม่มีเวลานอนแล้วนะทีนี้ <laughs> พ่อก็จะได้
แม่มาลูก
เห็นไหมล่ะพ่อ
พ่อจะเป็นคน
นอนน้อย
นอนดึกตื่นเช้าใช่ไหม
นอนน้อยแต่นอนนะ
ถ้าคนแก่มาจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ หอมแท้ อุ้ยหมูปิ้ง
มันมีอะไรแบบเพื่อวางอลังการแล้วที่คือเราจะพาไปเดิน
อุ้ยหมูปิ้งน่ากินเราจะมากินหมูปิ้ง
มาทางนี้ดีกว่าเนาะ เพิ่นขายอีกลูก
ไข่เค็ม
อันนี้คืออะไร
ดักแด้ ตลาดเสานางรองครับพี่น้อง โอ้ย เอาเป็นปลูกข้าวมาอย่างสันนะครับ
พ่อจะได้พออีตูอยู่แล้ว
ถ้าตลาดนะ
มาเบิ่งตลาดผักบ่ล่ะ อันนี้คือตลาด ผัก มาถึงนะครับ อันนี้มีแต่ป่า
อ้าวมาทำไม โอ้ยังมาสามาเที่ยวอยู่เนาะ
อันนี้คือมาตลอดตลาด ครับพี่น้องเคยเลาะบ่เลาะแบบว่าเลาะตลาดตี 3อะไรประมาณนี้
บ่ได้รอตลาดเช้าโดนโดนแล้ว
เนาะ
บ่ได้ย่างตลาดเช้าโดนครับ
แม่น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 
อันนี้คืออะไร
โอ้ยอันนี้ เนื้อแดดเดียวเนื้อหมูแดดเดียว เราจะทำอะไรกินเพราะว่าเราไม่ได้มีอะไรทำอยู่แล้วเนาะ
ครับ
เรามาซื้อผักได้ไหม เดี๋ยวได้ผักอันนี้ มาใช่ปะ
5 บาทจ้ะ
ขอโทษด้วยครับ
เขาส่งมา5 กับ 20แล้วก็ขาย5 บาทคนละบาท
ครับ ครับกับ20แล้วว่ะ
เขาส่งมาแล้ว5 กับ 20ต้องขายกับ5 บาท
ฮะ
ต้องขายกับ5 บาทเรียก
บอก
เขาส่งมาแล้ว5 กับ 20
โอ้ ครับ เอาผักกระเดาก็มีลูก
ผักกะเดาอันนี้คือผักกะเดาครับ
นี่ไง
โอ้ผักกะเดาสะเดาอ๋อสะเดา ผักกะเดา
เขาเอาไปกินกับอันกินกับก้อยวะ
โอ้ก้อย
ซื้อไปกินบ้านเขามันบ่ค่อยมีเด้ ผักกระเดา
ก้อย ก้อย พ่ออยากกินก้อย
แต่ดาวจีนเขาได้นะ
บ่
ค่ะ
นี่นะครับ
สะเดา
งามเลย
งามบ่
งามแฮงซื้ออยู่ครับ
ขายจั่งใดครับ
มัดจักบาท
สามารถ50
เพิ่นว่าสามมัด50ครับ
เขาต้องลวกไหมครับหรือเขากินสดๆเลย
กินสดก็ได้กินลวกๆก็ได้
ทำน้ำพริกหวาน ทำน้ำพริกหวานซึ่ง
ครับ อันนี้เด้อ อันเจ้าเอานี่ข่อยไม่อยากซื้อหาเอาเขียวๆเลย
อะไรนี่
เดี๋ยวก็บ่ต้องให้เจ้า
เอาอันนี้อะไร
อัน ข่อยอยากได้จักห้า เอานี่เดี๋ยวเด้อ เจ้าแถมข่อยได้บ่ ก็เอาห้าหน่วย เอาห้าหน่วย
ฮะ
เอาห้าอัน
อ๋อ
แถมคือ
โอเคเลยอ่ะ
เดี๋ยวข่อยจะกินกับส้ม
เอาแดงหรือเอาเขียว
เอาเขียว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 เอาแดง เอาแดงเอาเขียวๆหน่วยหน่อยเด้อ
อ้าวเป็นพริกน้อยเขาก็มีอยู่หั้น
เขียวๆหน่วยใหญ่เด้อ
อ้าวนี่
ครับครับเอาหน่วยหน่อยครับผม
เอาไหม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับคุณครับ
ได้บ่ครับ
<coughs> ม่วนนี่มักซื้อผักครับ
กินแต่ผักโอ๊ยพี่น้องอันนี้หยังน้อ
แต่ว่าสิมา
ปลาอุ๊ยมะนาว
จ้า ทำเสร็จแล้วหัวเหอก็
อุ๊ยปลาไหล
โอ
ไม่มีนะทำเสร็จเรียบร้อย
้ เอาอีดีเลย บางหน้าเพิ่นก็ขายกล่องละ10 บาท
จ้ะ ทำเสร็จสับเที่ยง มี 50 มี 70
ปลาไหล ปลาไหลเลี้ยงบ่หรือปลาไหลหยัง
หาจ้า ไม่เลี้ยง ทำได้เลยผัดพริก
ปลาไหลหาเพิ่นว่าจั่งซี้ เราจะได้กินวะ
เขาจะเฮ็ดจั่งใดครับ <chuckles> เขาจะจั่งใดกิน
มันไม่มีเวลาทำเลย
ตำพริกกระเทียมพริกกระเทียมพริกขี้หนู
เราบ่ได้เข้าบ้าน
กะเพรา ได้ด้วย
อยู่ครัวมันก็ต้องซื้ออะ
ผัดพริก
อันซื้อบักนาว
เครื่อง
นำเลาก่อน มะนาว ผมมันซื้อ100ได้จักกล่อง
เอาเท่าไรมะนาว
100ครับ
บ่พอ
พอบ่มีอีกบ่ครับแม่
บ่พอ
70 บาท
ยัง 70
เอาเบิดครับเอาเบิดเลย
หมดนี่
เหมามะนาวแล้วพี่น้อง เหมามะนาวแม่ค้าแล้วครับพี่น้อง
น้ำเยอะด้วย
อืม
น้ำเยอะเป็นตาน้ำเยอะครับ
เนี่ยปลาช่อนเอาไหม ปลาไหลทำเกลี้ยง
อ้าวอีพ่อก็สอนปลาไหลแต่ว่าบ่รู้ว่าเราสิไปเฮ็ดจั่งใดกินเนาะครับ เราจะมี
บ่ได้ตายบ่ต้องคั่วบ่
เฮ็ดดีคัก
เนาะเพิ่นเฮ็ดดีเพิ่นล้างดีบักคักเลย
เพิ่นเฮ็ดดีคัก ครับ
เอาไหมปลาไหลเอาไป
มันบ่มีหม้องเฮ็ดแม่
ผมบ่มีเงินเยอะทุกอย่าง เพิ่นขายบ่แพงเดะเพิ่นขายถูกอยู่เดะ
บ่ ครับเนาะ
ถูกหนูขายโล200 กว่าไอ้นี่ขายแค่180เอง
ครับ
ไปขายถูกกว่าเขา ไหม70 บาทเองทีเนี้ยสอง
เลย
อืม
ตัว
เสียดาย
นั่นแหละ
มันเสียดายบ่มีหม้องเฮ็ดเนาะครับอยู่วงเราก็บ่มีหม้องเฮ็ด
ไม่ต้องไปทำมายุ่งยากกว่านี้ทำเสร็จแล้วถึงก็ไปซอยก็ได้กินแล้ว
อืม สอนปลาไหลอีกครับพี่น้อง
ดีก็เอาเป็นๆไปทำบาป
ใช่
ได้ ไปไหนให้เหียบไปไหม
แล้วเอาไปออมออมกับผักไส่แซ่บ
ของมา
ผู้ใดสิออมให้เรา
เนี่ย
ๆนอกจากคุณ
จานละ50 มี 30 บาทแบบนี้
พ่อสิเฮ็ดเอง
ลูกนี้
เฮ็ดทำ
จ้า 30 บาท
มีผักไส่
จานละ40
คือยังผักไส่ตัวนี้
จานละ 50
มาเบิ่ง
ขายไปได้สองจาน
โอ๊ยหอมหมูปิ้ง พาไปซื้อหมูปิ้งไปกิน ตลาดเช้าแบบนี้ไม่ได้เดินบ่อยแล้วครับไม่ได้เดินนานแล้วครับอุ๊ยอันนี้แหมสายบัวไหลบัวสายบัว
โอ้นี่ผักอันนั้น ผักมะระบ่นึกว่าผักมะระ
อ๋อ
ไม่ใช่มะระ อยากได้มะระไหม เดี๋ยวดูมะระก่อนค่อยมา
โอเค
อืม
หนู
โอ้ อืมสวยเลย
เมื่อวานเขาเจ้าย่างหนูมาฝากแซ่บแซ่บพี่น้อง
แม่น
หนูตัวใหญ่มาก
เพิ่นยากอยู่นะกินบ่
แม่นครับแซ่บคักหนังแบบกรอบๆเลย
กรอบๆเนาะ
กรอบมากอร่อยมากครับเมื่อวานเขาเจ้าย่างหนูมาฝาก ได้ล่ะ กินเอา อ้าว สวัสดีครับ
อันไปจั่งใดมาจั่งใดเนาะครับคือได้มานั่งอยู่
ลูกหลานก็จะมาซื้อผัก
โอ้ลูกหลานมาซื้อ เอามาจากบ้านไหนทั้งมาจากตั้งแต่บ่จังได้
อยู่ซ้ำนี่
อยู่ซ้ำนี่
ย่างมันเลย
แพงนะ
ย่างมา
เอาตลาดนี่นะ อันนี้ตลาดนางรองเด้
ย่างมา
จากซ้ำนี่มานางรองเลยบอก มากับหลานสองคน
เพิ่นออกจากบ้าน6 โมงแลงทางกับฮอดตลาดนี่นะ
แม่
คิดว่า
โอ้ยเนาะ อันว่าสิไปหาซื้อผัก นั่น แต่มา ย่างตะบุดมาผมบ่เห็น ก็เลยย่างมาแต่มาเห็นเจ้านางอยู่ก็เลยว่าถาม แต่ก็ยังจะก็ยังลูกหลานเฮียตะทา
<laughs> จะเป็นว่ากันดีดี ตลอดเลยคุณพ่อ
เขายังเขาบอกว่ามันจะมีหรือไม่ เอาไปอ่านเนาะ
นี่ไงมะระพ่อ
ไหนไหนลูก
นี่ไงนายมะระมะระ
ไม่ใช่
มะระ
ยอดมัน
อ๋อยอดมะระ ก็ว่าหามะระ
คือสิบ่มี มันออกมาปลาย
ดอกมันปลาอะไรดอกมันปลามันกำลังสิปง
ปลาย
พ่อกันหลีกทางเพิ่นนะครับเอ้า โอ้ยเนาะ อะไรครับ
อันนั้นมันจะเป็นผัด
อ๋อ
แถวนี้เป็นคั่วไว้เพื่อผัด
อ๋อ
เพื่อผัดเผ็ด
โอ้
ผัดเผ็ดโดยเฉพาะ
แต่ก็ทำดีนะปลาไหลแต่ว่าเขาไม่หมองตีเหตุนะ
อืม
เสียดายไปวงนั่นแต่ว่าไม่หมองเฮ็ด
ได้เยอะด้วยเนาะ
ใช่เยอะมาก